สวัสดีค่ะ Life Plus Channel นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่นะคะ อาจจะสร้างด้วยต้นทุนที่ไม่มากนัก แต่ว่ามีกำไรดีนะคะ ขอแค่คุณกล้าฝันกล้าลงมือทำนะคะ ก็จะเป็นหนทางไปสู่ความร่ำรวยได้นะคะ แต่ว่าแล้วคุณจะเริ่มยังไง ถ้าคุณมีใจพร้อมแล้วนะคะสำหรับมือใหม่ทุนน้อยก็สามารถเริ่มธุรกิจได้นะคะวันนี้ทาง Life Plus Channel ก็ได้หยิบเอาเทคนิคเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ด้วยการมองหาธุรกิจจากความถนัดค่ะ หรือว่าหากท่านไม่ถนัดในการสร้างธุรกิจใหม่ด้วยตัวคุณเองนะคะ การลงทุนเฟรนไชส์ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เทรนด์ธุรกิจไหนที่กำลังมาแรง พร้อมที่เราจะสามารถคว้าโอกาสไว้ได้บ้างนะคะ วันนี้ก็จะชวนมาดู 6 ธุรกิจนะคะ เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยแต่เราก็รวยได้นะคะ มีธุรกิจอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ธุรกิจแรกนะคะก็คือธุรกิจร้านอาหารแบบ Cloud Kitchen นะคะ คือเทรนด์พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องการกินอาหารนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยอัตราการสั่งอาหารผ่านทางพวก Delivery App นะคะ สูงขึ้นเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Man ทาง Panda หรือว่า Grab Food นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่นะคะ เพราะว่ายังไงซะคนเราเนี่ยก็จะต้องกินนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดร้านอาหารในทำเลดีๆ ค่าเช่าแพงๆแล้วนะคะ เราสามารถทำ Cloud Kitchen ได้นะคะ ก็คือครัวที่ไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้านนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีโต๊ะ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเก้าอี้ให้ลูกค้าเข้ามานั่งในร้านนะคะ เราก็แค่ใช้ช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็รับออเดอร์ผ่านทาง Delivery App นะคะ ซึ่งจะสามารถเข้ากับชีวิต New Normal ได้แบบสบายๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยจะต้องเข้าถึงได้ง่าย สั่งซ้ำได้บ่อย สำคัญที่สุดเลยคือต้องอร่อยนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยอาจจะอยู่ในรัศมีที่ไม่ไกลมากนะคะ เพื่อที่ว่าค่าส่งจะได้ไม่แพงนะคะ ซึ่งเมื่อใช้บริการ Delivery App แล้วเนี่ยร้านคุณเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในซอยในซอกหลืบเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ยังจะสามารถขยายสาขาไปยังย่านอื่นๆได้ง่ายนะคะ เพราะว่าต้นทุนน้อยค่ะ ธุรกิจที่2นะคะก็คือธุรกิจการบริการนะคะ โดยใช้ความชำนาญของตัวคุณเองนะคะ คือใช้ความถนัดด้านใดด้านหนึ่งของตัวคุณเลยนะคะ ซึ่งคุณสามารถเริ่มทำธุรกิจได้ด้วยตัวคุณเองคนเดียวนะคะ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาช่วยทำก็ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าธุรกิจแบบนี้ลงทุนน้อยมากนะคะ เพราะว่าต้นทุนของธุรกิจนี้ก็คือเวลานะคะ เช่นหากคุณทำบัญชีอยู่ แล้วก็ อาจจะรับทำบัญชีแล้วก็เริ่มทำสำนักงานบัญชีเล็กๆในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับหลายๆธุรกิจที่อาจจะต้องการลดต้นทุนในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หรือว่าหากคุณสามารถออกแบบดีไซน์กราฟิกต่างๆได้นะคะ ก็สามารถรับงานออกแบบได้นะคะ เช่นการออกแบบโพสต์บนโซเชียลมีเดียหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ ธุรกิจที่3นะคะก็คือธุรกิจดูแลผู้สูงอายุนะคะคือเทรนด์หลักของประเทศไทยเนี่ยช่วงนี้กำลังเข้าสู่เขาเรียกว่า Aging Society นะคะหรือว่าสังคมผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งหากคุณอยากจะทำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องชูประเด็นเรื่องความสะอาด การจัดการความสะอาดนะคะ รวมถึงการคัดกรองเชื้อโรคนะคะ ทั้งจากผู้สูงอายุแล้วก็ญาติที่เข้ามาเยี่ยมนะคะ โดยจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับญาติๆนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่เข้าไปใช้บริการนะคะ ถึงแม้ว่าธุรกิจนี้เนี่ยจะดูเหมือนว่าอาจจะต้องลงทุนเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังพอมีทางเลือกสำหรับผู้ที่อยากลงทุนด้วยต้นทุนน้อยๆก่อนได้นะคะ แต่ว่าคีย์สำคัญของธุรกิจนี้เลยเนี่ยก็คือความเอาใจใส่ในการให้บริการนะคะ แล้วก็การรักษาฐานลูกค้าเก่านะคะ เพราะว่าหากลูกค้าประทับใจแล้วเนี่ยก็จะใช้บริการกันยาวไปเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่ลูกค้าจะบอกต่อนะคะ เพราะว่าการบริการแบบนี้สำคัญมากเลยกับการบอกต่อนะคะ เพราะว่าคุณจะสามารถรักษาฐานลูกค้าเก่า แล้วก็จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ ธุรกิจต่อไปนะคะก็คือธุรกิจขายของออนไลน์นะคะ คือสำหรับทุกๆท่านนะคะ หรือว่า ท่านใดก็ตามนะคะ ที่อยากจะทำธุรกิจขายของออนไลน์นะคะ สิ่งแรกที่สำคัญเลยคุณก็จะต้องคิดก่อนว่าคุณต้องการที่จะขายสินค้าอะไรนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ การทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผน ถึงแม้จะขายออนไลน์คุณก็จะต้องวางแผนนะคะ โดยเราคิดว่าเราจะต้องลงทุนเท่าไหร่ ค่าแพ็คสินค้ายังไง มีค่าจัดส่งเท่าไหร่ ค่ายิงโฆษณา ค่ายิงแอดต่างๆนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องรอบคอบมากๆ เกี่ยวกับการบริหารการเงินให้ดีๆนะคะ ธุรกิจที่5นะคะก็คือธุรกิจเฟรนไชส์เครื่องดื่มและอาหารนะคะ ธุรกิจเฟรนไชส์เนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องล้มลุกคลุกคลานใหม่นะคะ คือถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยรู้จักแบรนด์นี้แล้วเนี่ยเขาก็จะกินอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่ากินแล้วอร่อยยังไงก็จะต้องกินต่อเรื่อยๆนะคะ เพียงแค่เรามีเงินลงทุนซื้อสูตรแล้วก็ซื้อระบบการจัดการนะคะ ทางเจ้าของเฟรนไชส์เนี่ยเขาก็จะมีบริการส่งวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ให้นะคะ เราแค่ทำตามสูตรของร้านนะคะ ธุรกิจสุดท้ายที่จะมาแนะนำนะคะก็คือธุรกิจ Dropshipper นะคะ คนที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวชอบติดต่อสื่อสารกับลูกค้า แต่ว่าไม่อยากลงทุนสต็อกของมาไว้กับตัวเองนะคะ ธุรกิจ Dropshipper เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคุณนะคะเพราะว่าเป็นธุรกิจที่เหมือนกับการเป็นนายหน้านะคะ โดยเราเนี่ยติดต่อกับเจ้าของแบรนด์โดยตรงนะคะแล้วก็ทำตลาดโปรโมทสินค้านะคะ เพื่อให้ได้ฐานลูกค้ามาก่อน แล้วก็แจ้งยอดกับเจ้าของแบรนด์ให้เขาส่งสินค้าให้ลูกค้าโดยตรงนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมากักตุนสินค้าไว้กับตัวนะคะ ธุรกิจ Dropshipper เนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เรามีธุรกิจส่วนตัวได้ แล้วก็แถมลงทุนน้อยด้วยอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็แถมค่ะแถมอันนี้แถมอีกธุรกิจหนึ่งที่รู้สึกว่าช่วงนี้ก็เป็นที่นิยมมากเหมือนกันนะคะ ที่เขาเรียกว่าธุรกิจ Affiliate อะค่ะ ก็คือเราอาจจะไปเป็น partner มีทั้งใน Shopee Lazada TikTok นะคะ เป็นธุรกิจนายหน้าประเภทหนึ่งนะคะ ที่โดยที่เราไปทำคอนเทนต์ทำโฆษณาโปรโมทสินค้านั้นๆนะคะ เมื่อลูกค้าเนี่ยสนใจ โฆษณาของเรามากดลิงก์ในโฆษณาของเราเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ คือแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนอะไรมากมายแค่ทำคอนเทนต์ให้ถูกใจลูกค้านะคะ ถูกใจคนที่เขาอยากซื้อของนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ลงทุนแค่เพียงเวลาแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการแนะนำธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนมาก แต่ว่าสามารถสร้างกำไรให้กับทุกๆท่านได้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปของเราก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ทาง Life Plus Channel ก็จะมีข้อแนะนำดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาฝากทุกๆท่านอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ